นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แกงส้มปลากระป๋องใส่ดอกแคมามากินนำกันกับป้าตุ้ย กะปี พ่อแม่พี่น้อง อืม โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บเด้อ อืม แซ่บพ่อแม่พี่น้อง อืม ค่ะ มากินนำกันพ่อแม่พี่น้อง แซ่บมากพ่อแม่พี่น้อง อืม อร่อยอร่อยอร่อยพ่อแม่พี่น้อง แกงส้มดอกแค อืม อืม นี่มัน มันดึกแล้ว ป้าตุ้ยกับปีก็ บ่กล้ากินหลาย ค่ะ สองทุ่ม สองทุ่มกว่าแล้ว นี่ บ่กล้ากินหลายอ้วน อืม อืม แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง แกงส้มดอกแคแกงส้มดอกแค ลุง กินหมดถ้วยเลยพ่อแม่พี่น้องลุงนก